ดาราสาวคนดังวัย สี่สิบ เตรียมเบรกละครลุยปั๊มลูก รับเครียดหนักอยากมีมาก เตรียมปั๊มเบบี๋แล้วค่ะ สำหรับสาวนุ่น รมิดาและสามี หลุยส์ สก๊อต ที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา สาม ปีแล้ว เพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนๆต่างก็ลุ้นให้คู่นี้มีเบบี๋กันเร็วๆ ล่าสุดนุ่นได้ออกมาเผยแพลนมีเบบี๋ว่า ก็เตรียมความพร้อมอยู่ค่ะ ก่อนหน้านี้แพลนๆแล้วก็ทำงานด้วย ซึ่งร่างกายมันไม่ไหว ความเครียด พักผ่อนไม่พอ มันก็ต้องตัดสินใจแหละ จะต้องเลือกไม่รับงานให้เวลาบำรุงดูแลตัวเอง ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนบำรุง ใกล้จะปีใหม่แล้วขอเฮฮาแป๊บนึงก่อน จากนี้ก็จะไม่รับงานเลย ก็ลุ้นนะ ถ้าติดก็ไปต่อ ไม่มาสักทีหรือเป็นไปไม่ได้ก็คงกลับมารับงาน วางเอาไว้ว่าถ้า สี่สิบสาม แล้วยังไม่ได้ มีความรู้สึกว่าแก่เกินไปก็ไม่ดี ตอนนี้ทำทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ขอสักสิ้นปีก่อน คงวิทยาศาสตร์ นุ่นฝากไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ธรรมชาติก็ลองนะ แต่ด้วยอายุก็กลัวลูกจะมีปัญหา เราไม่อยากจะเสี่ยงเลย เรื่องลูกมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ถ้าออกมาแล้วไม่โอเคเราสงสารเขา นุ่นเข้าใจเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะพี่สาวนุ่นเป็นหมอทางนี้โดยเฉพาะ เราแต่งงานตอนอายุ สามสิบเจ็ด และด้วยก่อนหน้านี้เราไม่ได้วางแผนว่าจะยังไง พอถึงเวลาจริงๆ การเก็บไข่แค่ สามสิบ ไข่ก็เริ่มน้อยแล้ว นุ่นเพิ่งมาเก็บไข่ตอนอายุ สามสิบแปด แล้ว ไข่ก็ไม่ได้ว่าจะเยอะ หรือมีประสิทธิภาพ ก็ลุ้นๆกันแหละ ถ้าจะมาก็มา ตอนนี้ก็ทดลองธรรมชาติอยู่